เที่ยว ตำรวจกระทรวง วัฒนธรรมไปดูที่ใครเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้อย่าให้มีอีก นะไปบังคับเขาเข้าร้านโน้นร้านนี้แล้วก็ ขึ้นราคาโกงราคา นะ ไม่ต้องใช้เงินใช้บัตรบัตรก็บังคับใช้ที่นี่ได้ร้านนี้ได้ร้านนี้ไม่ได้สรุปว่าโกงกันทั้งสิ้น แล้วใครก็จะมาเที่ยวท่านอ่ะแล้ววันนี้ท่านมาบอกว่าคนมาเที่ยวน้อยลงก็ท่านทำกันเองนะ ท่านก็ไปกวดขันของท่านด้วยในภาคประชาชนภาคการท่องเที่ยวไปดูกันเอาเอง ที่โน่นที่นี่มันแพงเกินเหตุมันโกหกหลอกลวงชี้เป้ามาตำรวจเขาได้ไปจับ ถ้าต่างคนต่างปล่อยกันไปกันมาแล้วมาโทษรัฐต้องไปดูทั้งหมดมันดูไม่ไหวหรอกครับนะ เรื่องของแพร่ระบาดไวรัสอีโบลาก็อย่าไปตกใจมากนักนะครับวันนี้ก็กระทรวงสาธารณสุขยืนยันแล้วว่าดูแลได้ควบคุมได้เข้มงวดการตรวจผู้โดยสารทุกคนต้องสังเกตอาการ นะวันนี้ผมก็ได้สั่งการชัดเจนไปแล้วอย่าตื่นตระหนกจนเกินไป อย่าประมาทรักษาสุขภาพตัวเองและสังเกตอาการของครอบครัวของบุตรหลานด้วยนะครับ การแก้ไขปัญหาขยะอันนี้ผมถือว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วน นะคสช.ได้สั่งการไปแล้วให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนงานโครงการสร้างโรงงานกำจัดขยะแปรรูปขยะที่ทิ้งขยะ ทั้งในส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่นในปีนี้ก็จะเกิดอยู่บ้างนะครับในประมาณสักห้าหกแห่งเนี่ย นะมีที่ทิ้งขยะที่ทันสมัยมีที่แยกขยะ เพิ่มมูลค่าอะไรก็แล้วแต่นะดำเนินการนำร่องในปีนี้ก่อน นะและปีต่อๆไปต้องทำให้เป็นรูปธรรมนะครับปัจจุบันก็ต้องให้ภูมิภาคท้องถิ่นเนี่ยทำเข้าใจประชาชนก่อนถ้าประชาชนต้องการที่ทิ้งขยะแต่ประชาชนไม่ให้ ไม่ให้ไปทิ้งในพื้นที่ ชุมชนของตัวเองแล้วผมถามมันจะไปทิ้งตรงไหน นะท่านต้องรู้จักว่าจะทำยังไงพื้นที่ตรงไหนจะบริหารได้ถ้าไม่มีพิษมีภัยเขาบอกเขาทำแล้วมันไม่มีปัญหาท่านก็ต้องให้เขาทำ ถ้าท่านไม่ให้ทำแต่ท่านจะทิ้งขยะ มันจะทิ้งไปที่ไหนล่ะนอกโลกมันทิ้งได้ไหม นะมันทิ้งไม่ได้มันต้องทิ้งในประเทศไทยนี่แหละถ้าท่านไม่ยอมกันแล้วจะไปทิ้งที่ไหนนะครับเรื่องกฎหมายมวยธรรมตอนนี้ดำเนินการอยู่แล้วกฎหมายที่อยู่ค้างอยู่ในสภา หรือในครม.เก่ามาก ก็จะเข้าไปก่อน นะเป็นการแก้ไขทันสมัยไม่ซ้ำซ้อน สอดคล้องกับหลักสากลวันนี้หลายกฎหมายเนี่ยไม่ทันเวลาไม่ทันสมัยนะครับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย กว่าเนี่ยยังอยู่เยอะ ก็แก้มัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ซะมันจะได้ทันกับรอบบ้านเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วเรายังไม่ทำเลย โดยเฉพาะเกี่ยวกับพันธสัญญาต่างๆ การค้าระหว่างประเทศอะไรต่างๆนี้แต่ไม่ได้มีผลเรื่องเขตแดนอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่ ไอ้ เรื่องพวกนั้น ในเรื่องกฎหมายอื่นๆมันเกี่ยวข้องหลายองค์กรต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบและสอดคล้องกับการปฏิรูปประเทศในภาพรวมนะครับอันนี้ต้องไปอยู่ในสภาปฏิรูปแล้วเข้าสนช.มันอาจจะต้องทำเร็วได้ทำช้าได้ทำต่อไปอนาคตต้องทำเพราะมันผูกพันหลายหลายส่วนหลายฝ่ายหลายงานหลาย ผู้รับผลกระทบนะครับ กรณีอุ้มบุญเนี่ยก็มันก็มีมานานแล้วล่ะทุกเรื่องเนี่ยคือสื่อก็ผมเข้าใจนะเรื่องอะไรก็ตามที่จะยกขึ้นมาคือบางทีเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ต้อง ขยายกันจะมากนักหรอกก็มีก็นำสู่การดำเนินคดีจับกลุ่มสร้างความเข้าใจ คือพูดกันไปทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มันผิดไปทุกเรื่องเลยทั้งหมดเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะอย่างนั้นนะ ถ้ามันเรื่องของข่มขืนก็นั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่สิบวันน่ะ จนได้คนที่ก็มีใครอยากจะไปไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพราะอายไง นะก็เหมือนกับถูกซ้ำทำซ้ำอีกที คิดให้ดีสื่อผมไม่ได้ตำหนิท่านนะเข้าใจแต่บางอย่างก็ไม่ต้องพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกพูดลงรายละเอียดมากนักจนเกินไปจนเขาก็อายอ่ะ นะ แต่ไอ้คนถูกจับยังไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรอยู่แล้วไอ้คนทำ คิดถึงคนที่เขาเป็นผู้เสียหายด้วยนะจะเสนออะไรก็แล้วก็ โดยเฉพาะผู้หญิงนะ เรื่องการปรับปรุงภูมิทัศน์ต้นไม้สนามหญ้าในบ้านพิษณุโลกหรือการปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมีมานานแล้วหลายรัฐบาลทำไม่ได้เพราะติดเรื่องปัญหาการเมือง นะเพราะฉะนั้นทำซะ งบประมาณก็ตั้งมาตั้งหลายปีแล้วผมก็ให้เขาตรวจสอบมาอนุมัติก็ทำไปดิ นะให้มันโปร่งใสประสิทธิภาพแล้วเราจะปล่อยให้มันพังทลายไปหรือไงจนพังแล้วซ่อมหรือไงมันไม่ได้ นะครับบ้านพิษณุโลกผมก็บอกไอ้ไปปลูกต้นไม้สิไปตัดต้นไม้ให้มันแต่งให้เหมาะสมเพราะในนั้นมีอาคารมากมาย มันน่าอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้มาเก็บของได้เป็นพิพิธภัณฑ์ได้แล้วจะปล่อยให้มันพังทลายไปหรือไงนะ ไม่ได้ไปเตรียมการให้ใครทั้งนั้นนะใครจะไปทำงานยังไม่รู้เลยนะเรื่องการก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าบรมราชินีนาถที่โรงพยาบาลพระมงกุฎและการไม้มีค่าเนี่ย ก็เป็นการสร้างเพื่อเฉลิมฉลองชนมพรรษาแปดสิบพรรษา นะหลายปีไปแล้วนะแล้วก็รัฐบาลก็ได้มีการอนุมัติโครงการไปแล้วแต่มันยังไม่ได้สร้างวันนี้คสช.ก็มาดำเนินการให้มันสร้างได้ทันทีนะเพราะไม้มันก็มีจำนวนมากที่ยึดมาจับมาแล้วก็สิ้นสุดทางคดีแล้วนะ ถ้าทิ้งไว้มันก็ผุอีกทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็หายนะก็จะเอามาควบคุมกำกับให้ได้แล้วก็มาทำเดี๋ยวดูรูปกันแล้วกันผมก็นึกอะไรไม่ออกผมก็คิดเอา นะว่าประเทศไทยมันต้องมีอาคารแบบไหนมีอาคารใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นะแทนที่เราจะมีอาคารอยู่ไม่กี่ที่ในการจัดการประชุมการสัมมนารับแขกบ้านแขกเมืองโชว์สิ่งของที่มีค่ามรดกไทยอะไรเนี่ยถ้าเราสร้างอาคารนี้แล้วเอาไม้ที่มีอยู่แล้วเดิมที่ มีสองอย่างไม่ทิ้งก็เผา เอามาทำ เพราะไม่ขายอยู่แล้วยังไงก็ไม่ขายถ้าขายกันลักลอบมันก็จับกุม นะเราก็จะมาทำโครงร่างข้างนอกเป็นปูนเป็นเหล็กเป็นทรายแล้วก็ว่าไปแต่ประดับทั้งหมดทุกห้องต่างกันเป็นลายไม้ ไม้มีค่าคือไม้พยุงมีลายต่างกันแล้วก็แกะสลักมาทีครับผมอยากให้เป็นความฝันของพวกเราทุกคนในประเทศนะมันเป็นสมัยเราเราต้องสร้างอะไรให้รุ่นหลังเขาดู ที่เราดูวันนี้ของเก่าทั้งนั้น ยังไม่สร้างอะไรใหม่เขาดูเลยนะรุ่นสมัยเราเนี่ย นะไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงเพื่อประเทศไทยนะครับ เรื่องสื่อขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในความร่วมมือแล้วก็สร้างบรรยากาศให้เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาประเทศนะครับการไปรูปในระยะยาว วันนี้ผมชื่นชมนะคำพูดของคุณจักริดเพิ่มพูนประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติเนี่ย ที่พูดคำว่าไม่ควรกลัวอย่างไร้เหตุผล หรือกล้าอย่างบ้าบินประเด็นก็คือว่าคุณมีความชัดเจนในหลักการหรือไม่ว่าจะทำงานอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ ก็คือการยึดมั่นในหลักการวิชาชีพอย่างเคร่งครัดขอบคุณครับท่านพูดน่ารักมาก นะเพราะนั้นสื่อทุกสื่อก็ช่วยกันไปดูให้ด้วยนะครับกรณีนางสาวกฤษสุดาเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะไปให้ร้ายท่านแต่ท่านให้ร้ายคสช.ให้ร้ายกองทัพให้ร้ายประเทศชาติโดยเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียซึ่งไม่เป็นความจริงเลยตอนเรียกตัวมาพูดคุยเนี่ย ผู้รับผิดชอบเขารายงานผมแล้วว่าเอาครบสามวันห้าวันเจ็ดวันก็คุยกันดีสามีก็มาด้วยนะเสร็จแล้วพอถึงเวลากลับให้กลับไม่กลับบอกอันตรายขออยู่ที่นี่ก่อน แล้ววันนี้มาบอกทหารไปซ้อมจะไปซ้อมทำไม เห็นหน้าตาก็สวยเช้ง เดี๋ยวมีคลิปมีคลิปให้ดูเดี๋ยวกำลังทำอยู่ เขาถ่ายไว้แล้ววันนั้นน่ะที่ตอนไปอยู่อ่ะก็พูดจาดีทุกอย่าง นะให้ความร่วมมือเลยแต่วันนี้กลับมาอีกแล้วผมก็ไม่เข้าใจมันจะไปทรมานอะไรขนาดนั้น นะทั้งหมดไม่มีใครถูกร้องถูกทรมานทักคนแล้วนี่ถูกทรมานตรงไหนทำไมเขาต้องไปทรมานเธอใช่ไหม เนี่ยมันมันส่อเจตนาไม่ดีแล้วไปร่วมกลุ่มกับใครก็รู้อยู่ นะที่ทำความผิดทั้งนั้นน่ะละเมิดสถาบันบ้าง หนีหมายเรียกหมายจับบ้างเยอะแยะหมดนะแต่ต้องโดนดำเนินคดีนะครับไม่ใช่ละเมิดสิทธิมนุษยชนใครเลย นะนโยบายคสช.ไม่มีอยู่แล้ว เรื่องขบวนการละเมิดสถาบันวันนี้หลายคนวันนี้ที่มันแรงขนาดนี้เนี่ยหลายวันมาเนี่ยผมได้รับแจ้งจริงๆผมทราบแล้วนะครับมีการทำงานอยู่แล้ว หลายคนเนี่ยดำเนินคดีถูกดำเนินคดี แล้วคือออกหมายเรียกหมายจับไปแล้ว แต่หนีอยู่ต่างประเทศบางประเทศที่ใหญ่ๆนะ แล้วก็เขาไม่มีกฎหมายพวกนี้นะแล้วเขาก็ไม่ อะไรไม่เห็นถึงความสำคัญของเรา ในเรื่องของกฎหมายหมิ่น มันก็เป็นการยากเหมือนกันผมเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนายชูพงษ์ถี่ถ้วน นายอเนกชัยชนะนายเสน่ห์ทินแสนนายอำนวยแก้วชมพูนายองอาจธนกมลนันท์และอื่นๆอีกพอสมควร นะรวมหัวกับกลุ่มต่อต้านอะไรต่างๆนี้ด้วยนะมีหลักฐานเชื่อมโยงกันอยู่ มีรูปถ่ายมีอะไรเจอกันอยู่นะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ใช้ไม่ได้ นะทุกคนมีคดีอาญา นะเพราะฉะนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีก็พยายามจะทำสู่ในเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนมันอาจจะยากแต่การเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีปัญหา นะครับเพราะบางอย่างมันเปิดที่ต่างประเทศ นะครับไปปิดที่ต่างประเทศมันทำไม่ได้ นะเพราะมันมีกฎหมายของเขา ก็เราทำในในประเทศไทยก็ใช้กฎหมายดำเนินการนะครับการปรับย้ายข้าราชการระดับสูงในช่วงนี้ช่วงนี้เป็นการเรียกมาดูเฉยๆ มันยังไม่ได้เข้าขั้นตอนขั้นตอนเนี่ยไปเข้าอีกครั้งหนึ่งตามระเบียบอะไรของท่านก็ว่าไปวันนี้เอามาดูว่าจะปรับกันยังไงอะไรยังไงเหมือนทหารทหารก็ทำแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเงินเสียทองให้ใคร นะอย่าไปกลัวท่านดีก็ไม่ต้องกลัว นะไม่มีความผิดก็ไม่ต้องกลัว นะจะให้พยายามให้ความเป็นธรรมเดี๋ยวก็จะต้องส่งให้รัฐมนตรีเขาไปดูแลว่าจะทำกันยังไงใครจะได้ใครจะไม่ได้ไปรอตรงโน้นอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นทหารเนี่ยไม่เคยเสียเงิน ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเสียเงิน นะในการที่จะแต่งตั้งโยกย้ายมันอาจจะมีคนไปโกหกหลอกลวงมาก็แล้วแต่ผมไม่โทษใครนะแต่มันมีคนโกหกหลอกลวงอยู่อย่าไปเสียเงินให้เขาไม่มีแน่นอน นะครับต้องมีจริยธรรมคุณธรรมไม่ใช่เป็นใหญ่เป็นโตมาด้วยใช้เงินซื้อมันก็พูดอะไรไม่ออกนะพูดได้ไม่เต็มปาก นะอีกเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ระดับล่าง หากมีเจ้าที่ตำรวจหรือทหารหรือใครก็แล้วแต่ไปเรียกร้องผลประโยชน์ในนามคสช.แจ้งมาเร็วๆนะอย่าไปพูดในสื่อในโซเชียลมีเดีย นะบางคนบอกทหารพูดจาไม่เหมาะสมพูดจากระโชกโหกฮาก นะกลางอะไรรายงานมาเลย ให้ถึงผมเลยจะลงโทษให้ทันทีนะผมย้ำไปนักหนาแล้วว่าทำไม่ได้ นะยิ่งมีอำนาจยิ่ง ต้องบังคับใช้กฎหมาย ยิ่งต้องอ่อนน้อมกับประชาชน นะทำให้ได้ถ้าทำได้มันก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตนะครับการปฏิบัติที่ในปัจจุบันนั้นเราปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวไว้ทุกประการ ระหว่างนี้ไม่มีนายกไม่มีครม.หัวหน้าคสช.เป็นผู้รับผิดชอบในการใช้อำนาจในการปฏิบัติราชการแทนนะครับวันนี้ลดความเดือดร้อนให้ได้จัดเตรียมแผนงานระยะยาวให้ได้เตรียมการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีห้าแปดให้ได้ โดยคสช.ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างใดๆเลยมันมีระเบียบมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วเราก็จะกำกับดูแลให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมทั่วถึง นะสำหรับการทุจริตในการดำเนินการการจัดซื้อจ้างไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีกันไปนะเราต้องการให้มันรวดเร็วรัดกุมแล้วก็ สร้างความยอมรับให้ได้การแก้ปัญหาปัจจุบันภาพรวมยกระดับรายได้ลดความเหลื่อมล้ำ ในระยะสั้นให้ได้ก่อนโดยเฉพาะยิ่งประชาชนผู้มีรายได้น้อยแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในและต่างประเทศการบริหารการเงินการคลังให้ทันต่อสถานการณ์การปรับปรุงประเทศไทยไปสู่ความทันสมัยระบบสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐานน้ำอะไรก็ว่าไปนะทำมาตลอดเพิ่มเติมเรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้คือเงินเดือนข้าราชการอยู่ในขั้นการพิจารณาอยู่นะครับอย่าเพิ่งเป็นข่าวไปมากมายเดี๋ยวก็ มันทุกอย่างมันต้องเพิ่มด้วยกันนะถ้าประชาชน ดีข้าราชการก็ต้องดีนะก็ต้องดีขึ้นแต่ทำยังไงมันจะขึ้นได้ก็อาจจะต้องขึ้นในระดับล่างก่อนนะประชาชนก็ต้องเป็นในรูปของการสนับสนุนในภาพรวมของรัฐเพราะทุกคนทำอาชีพอิสระแต่ข้าราชการเนี่ยมันทำตามระเบียบตามอะไรเนี่ยมัน มันก็ต้องใช้กฎระเบียบกติกาแล้วข้าราชการเนี่ยไม่ได้ปรับมานานแล้วนะ ในส่วนของเอกชน หมื่นห้าพัน ปรับไปแล้ว บางคนเนี่ยเจ้าที่ระดับล่างเนี่ยเงินเดือน เจ็ดพัน หกพัน เนี่ยมันอยู่ไม่ไหว นะจะทำกันยังไงเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับ เงินประชาชนรายได้จะยกขึ้นได้ยังไงทุกภาคสาขาวิชาชีพเรื่องภาษี บุคคลนิติบุคคลทำไงนะให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นการปฏิรูประบบข้าราชการการศึกษาโน่นไปว่ากันปฏิรูปเดี๋ยวไปเตรียมพูดกันตรงโน้น นะข้าราชการจะเข้มแข็งยังไงบริหารจัดการยังไงไปว่ามานะ การศึกษาทั้งระบบ นะ สำหรับนโยบายในปฏิรูปวันที่เก้าเนี่ยจะเปิดคิกออฟเรื่องปฏิรูปที่สโมสรเชิญทุกพวกทุกฝ่ายนะอย่าบอกว่าไม่มาไม่มาก็มาฟังเขาหน่อยก็แล้วกันแล้วแต่ท่านนะก็สมัครมานะฮะ ไม่ได้เพื่อประโยชน์ของกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดสนชก็ไม่ได้จัดตั้งมาเพื่อไอ้กลุ่มนี้กลุ่มนั้นเพื่อทหารผมยังไม่ได้สั่งอะไรให้ทหารทั้งอย่างเลยนะคงไม่ไม่ ไม่ใช้สิ่งที่มันเป็นขนาดนี้มาทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นเองไม่ทำนะแล้วจะเสียเปล่าไม่รู้จะทำไปทำไม นะให้เกิดความทั่วถึง นะกฎหมายส่วนน้อยคนส่วนน้อยเนี่ย เพื่อคนส่วนใหญ่คนส่วนน้อยเนี่ย ก็ต้องได้รับการดูแลที่เป็นธรรมนะครับเจ้าที่ทำงานได้สะดวกไม่ใช่เพิ่มหน้าเจ้าที่อย่างเดียวไปไล่ล่าฆ่าฟันจับกุมมันจับไหวไหมล่ะถ้าประชาชนมีมาตรการอื่นร่วมมือลดปัญหามันก็ใช้กฎหมายน้อยลงมันต้องไปอย่างนั้นนะ เรื่องพลังงาน สาธารณูปพื้นฐานภาษีช่วยเหลือผลผลิตบางทีสื่อเสนอข่าวเป็นช่วงตอนๆน่ะ ไม่ได้เอาภาพใหญ่ที่ผมพูดมาทั้งหมดพูดเนี่ยเหนื่อยนะ เอามาตัดตอนพูดเอาเฉพาะตรงเนี้ยเนี่ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทำไมไม่ฟังให้จบอ่ะเสนอให้จบสิอธิบายให้เป็นเรื่องเรื่องข้าวเขาว่าอย่างนี้มาแต่กระปลูกก็จะต้องขายนั่นไม่ใช่เอาเรื่อง เรื่องปลูกมาอย่างเดียวมาว่าตีเรื่องปลูกตีเรื่องปลูกเสร็จตีเรื่องขายอีกตีเรื่องคุณภาพอีกตีเรื่องทุจริตถ้ารู้ว่าไม่ต้องปลูกข้าวกันหรือไงล่ะ ไปหาวิธีการนำเสนอใหม่นะ การไปรูปประเทศเชิญนะครับทุกคนมาขอให้ความร่วมมือกับเราในการทำงานระยะต่อไปนะครับให้ดีเหมือนเดิมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนคิดถึง
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดี